บรรยากาศนะฮะการโดยสารขบวนที่สามหนึ่งเจ็ดนะครับ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง ลพบุรีนะฮะ ใช้รถ ที เอช เอ็น สามคันนะครับ คันนำหมายเลขหนึ่งสองสามแปดคันกลางหนึ่งหนึ่งสามเก้า แล้วก็ คันท้ายนะครับ หนึ่งสองสามห้านะครับ ใช้รถ ที เอช เอ็น สามคันนะฮะ จริงๆก็มีทั้ง ที เอช เอ็น มีทั้ง รถ เอ็น เค เอฟ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันนะฮะก็ เรียกว่าเป็น ที เอช เอ็น นะครับง่ายๆใช้ความเร็วในการให้บริการนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่า รถรุ่นนี้นะครับ สามารถรองรับความเร็วให้บริการได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ ก็มีผู้โดยสาร ที่เดินทางไปชานเมืองนะครับ ประปรายนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนสมัยในอดีตที่ศูนย์กลางอยู่ที่นี่นะฮะตอนนี้ศูนย์กลางย้ายไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ